เราได้ยินเรื่องที่ว่ามันเป็นวาระของพรรคกับวาระของประชาชนเนี่ยต๊อบคิดว่าวาระอะไรมันโผล่มาในข่าวมากกว่ากัน
ของพรรคสิ
ใช่
ของพรรคเนี่ยทั้งนั้นเลยอยู่ในนโยบายที่เขาพยายามผลักดัน
ถูกต้อง
พอผลักดันไม่ได้ปุ๊บเขาก็มาเคลื่อนไหวให้กลุ่มไอ้พวกสามกีบสามนิ้วเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่นอกสภาและให้ไปกดดันอยู่หน้าหน้าสภา
นะเพราะฉะนั้นที่เขาแย่งกันเนี่ยเพราะเขาต้องการให้วาระต่างๆของเขาได้เข้าสภา และในขณะเดียวกันจะได้ควบคุมการอภิปรายได้ ซึ่งตรงนี้ การที่เขาควบคุมการอภิปรายนั้นเพื่อประโยชน์ของประชาชน หรือเพื่อประโยชน์ของพรรคอันนี้พี่ใช้คำถามนะจ๊ะยังไม่ได้กล่าวหาอะไรใครนะ
ครับครับ
แต่ว่าเท่าที่เราฟังการพูดการจาเนี่ยเรามองเห็นว่าเขาแย่งตำแหน่งประธานสภากันเนี่ยมันเป็นเหตุผลทางด้านของพรรคมากกว่าของประชาชน
อืม
นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า บางพรรคเนี่ยเขามีวาระที่เราเป็นห่วงเป็นใยเหมือนกันนะว่าเฮ้ยนี่ต้องการจะผลักดันวาระเหล่านี้เข้ามาให้ได้ใช่ไหม ตอนนั้นคุณชวนเขาไม่ยอมเอาบางเรื่องเข้าเขาบอกเลย มันอาจจะขัดรัฐธรรมนูญเออเขาก็เลยไม่เอาเข้า
ขัดต่อกฎหมายใช่ครับ
คือจริงๆการที่คุณชวนไม่เอาเข้านี่ไม่ได้เป็นการแกล้งเขาแล้วนะจริงๆแล้วเป็นการปกป้องเขาด้วยซ้ำไปเพราะถ้าเกิดขืนเดินหน้าต่อไป เฮ้ยสภาจะโดนว่ากำลังทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าขัดกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเอ้าก็แย่งกันไปเรียบร้อยแล้วนี่
ครับ แต่ถ้าเสียเก้าอี้ประธานสภาไปนะฮะ จะส่งผลต่อการคุมเกมโหวตเก้าอี้นายกที่คุณพิธาจับจองเอาไว้ หากเพื่อไทยหวังส้มหล่นไหม
อ๋อไอ้เรื่องของตำแหน่งนายกซึ่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรมันไม่มีอะไรต้องกังขาเพราะตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยเขารักษามารยาทอยู่แล้วเขาไม่ไป
อ่า
แย่งหรอกยังไงยังไงเนี่ยคุณพิธาเนี่ยผ่านอยู่แล้วสำหรับในแง่ของสภาผู้แทนราษฎ
คิดว่าจะไม่มีหักเหลี่ยมโหดในวันเลือกประธานสภาเหรอครับ
ร ไม่หรอก ถ้าเขาตกลงกันอย่างนี้เขาคงไม่ทำให้เป็นเรื่องเพราะอย่าลืมนะเป้าหมายเขาคือตั้งรัฐบาลให้ได้
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะมาขัดแย้งกันให้เป็นปัญหากันตั้งรัฐบาลทำไม
อ่า ก็เดี๋ยวรอการแถลงวันวันพุธนี้ก็แล้วกันอย่างเป็นทางการ
อาจจะทีนี้ เมื่ออยู่ในสภาผู้แทนราษฎร เอ็ม โอ ยู ที่เขามีกันอยู่นั้น เพื่อไทยคงไม่ทำให้คนมานั่งด่าว่าเป็นคนไม่รักษาคำพูด หรือเป็นคนไม่มีมารยาท เพราะฉะนั้นตอนนี้ ต๊อบจะไม่ได้ยินข่าวเลยว่าเพื่อไทยกำลังเดินหน้าในการที่จะมีแผนสำรองว่าถ้าแม้นว่าคุณพิธาไม่ผ่านรัฐสภาสามร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อไทยจะมีความพร้อมเดินหน้าอย่างไรเราไม่เห็น
น่าใช่ใช่
นะคะแต่จะเป็นความลับแบบเรื่องลับมากหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าที่เห็นเป็นข่าวไม่มี เขารักษามารยาทอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นในสภาผู้แทนราษฎรต๊อบมั่นใจได้เลยยังไงเขาก็ยกมือให้คุณพิธา แต่เสร็จแล้วเมื่อถึงเวลาผ่านจากสภาผู้แทนราษฎรไปเข้ารัฐสภาสาม ร้อยเจ็ดสิบหก ตอนนี้เนี่ยข่าวต่างๆนานาพี่นั่งดูท็อปทั้งวันเนี่ยนะ ก็จะเจอสิบห้าเสียงบ้างยี่สิบเสียงบ้างอะไรต่างๆไม่มีใครเคยบอกเลยว่าโอ้ยหกสิบเสียงเขาสบายบือเขาได้แล้วเขาประสานงานกัน
อาใช่ อย่าว่าแต่ท็อปเลย ช่องอื่นๆเนี่ยเขาก็พูดกันเสียงเดียวกันแบบนี้แหละ
ประมาณยี่สิบ
ประมาณยี่สิบ ให้อย่างมากเลยนะ
อะไรอย่างนั้นเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าจะมีอันเป็นไปนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปกับเรื่องสามเจ็ดหก แต่อย่าลืมนะ <coughs> มันเป็นเรื่องของกีฬาข้ามรั้ว